เพื่อนๆอ่าเลขที่บัญชีของยายแรมนะคะ เป็นเลขสองค่ะเพื่อนๆอ่า อ่าสุดท้ายนั่นก็คือหกศูนย์สองค่ะเพื่อนๆแต่สามีฝรั่งของยายแรมใส่ไปหกศูนย์สามค่ะเพื่อนๆดูสิอุปสรรคของยายแรมค่ะเพื่อนๆทีนี้ยายแรมก็เลยต้องใส่ เลขที่บัญชีใหม่เข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะยายแรมเมียฝรั่งอเมริกามาแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มานั่งทำคลิปอยู่ข้างนอกนะคะเพราะว่าลูกทั้งสองคนนอนหลับพอดีค่ะเพื่อนๆอุ้ย บรรยากาศบรรยากาศก็ ก็ก็ก็แดดนะคะร้อนมากเลยประมาณแปดสิบฟาเรนไฮต์นะคะแปดสิบฟาเรนไฮต์นี่ก็เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายแรมก็เลยต้องมามานั่งเอาบรรยากาศข้างนอกค่ะเพราะว่า ถ้านั่งข้างในกลัวกลัวลูกตื่นค่ะเพื่อนๆก็เลยจะ มานั่งข้างนอกดีกว่าค่ะแล้วก็มาค่ะเพราะว่ายายแรมชอบทำคลิปข้างนอกค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆเพราะเพราะยายแรมเห็นดอกไม้ของยายแรมเห็นไหมคะเนี่ยดอกดาวเรืองก็สวยนะคะดอกสีอันนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆยายแรมก็เลยอยากมานั่งข้างนอกแล้วก็ดูสวนพริกอ่าอะไร จิปาถะของยายแรมนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายแรมก็เลยเอาสาระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆหลังจากต่อจากคลิปที่แล้วค่ะเพื่อนๆ อ่ายายแรมเนี่ยมีปัญหาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าเปิดไปเปิดบัญชีแล้วนะคะเพื่อนๆคือยายแรมเนี่ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการแบบว่า ยายแรมนะคะ ไปเปิดบัญชีใหม่ค่ะเพื่อนๆ ไปเปิดบัญชีใหม่ก็คือให้เป็นชื่อของตัวเองนะคะ ก็คือ Bank of America นะคะเพื่อนๆ ก็คือไปเปิดชื่อบัญชีใหม่ แล้วก็ทีนี้ก็เลยจะเอาอ่าชื่อแล้วก็บัญชีใหม่น่ะ เข้าไปใน Google Adsens อีกค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ยายแรมก็ใส่ทุกอย่างไปแล้วค่ะเพื่อนๆอ่าตอนใส่นะคะเพื่อนๆยายยายแรมก็ยุ่งกับลูกค่ะ ก็เลยให้สามีฝรั่งเนี่ยค่ะกรอกให้ค่ะเพื่อนๆ กรอกให้เออ you can you can help me ก็บอกเขาบอกว่าคุณสามารถช่วยฉันได้ไหมอ่าคุณใส่เลขที่บัญชีใหม่ เข้าไปใน Google Adsens ให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายแรมกลัวทำผิดพลาดอีกค่ะเพื่อนๆ กลัวทำผิดพลาดก็คือกลัวไปกด delete อีกอีกค่ะ เดี๋ยวช่องที่กรอกเลขที่บัญชีเข้าไปหรือว่าธนาคารเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะหายไปอีกค่ะเพื่อนๆ ก็เลยรอบนี้ก็เลยให้สามีฝรั่งทำให้ค่ะเพื่อนๆ แต่มันก็มีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆอ่ากรอกเข้าไปสับเสร็จนะคะ อ่าสามีฝรั่งก็กรอกเลขที่บัญชีเข้าไปให้นะคะของ Google Adsens นะคะชื่อแล้วก็ชื่อแบงก์ของยายแรมเขาก็กรอกเข้าไปค่ะ แต่ระหว่างที่กรอกนะคะยายแรมก็ไม่ได้ดูเขาค่ะค่ะ ว่าเขาใส่รหัส เลขที่บัญชีถูกต้องไหมอะไรประมาณนี้นะคะยายแรมก็ไม่ได้ดูค่ะเพื่อนๆอ่าพอพอเขาทำอะไรสับเสร็จทำธุรกรรมอะไรสับเสร็จนะคะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าอ่า Google Adsens นี่ก็จะส่งเมลมาให้เราตลอดนะคะ บอกว่ากำลัง checking นะคะ ก็คือกำลังเช็คเช็คเลขที่บัญชีของยายแรมอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ คือก็คือใส่ทุกอย่างไปแล้ว ก็คือรอ รอที่ Google Adsens หรือว่า Google อ่ะ Pay Payment เนี่ยนะคะ เขาจะส่งข้อความมาหาเราทางเมลนะคะว่าอ่าอ่าเมลหรือว่าเลขที่บัญชีของเราถูกต้องหรือเปล่าเขาจะส่งมาให้เราตลอดนะคะ ใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ รอเมลอย่างเดียวนะคะ Google Payment เนี่ยนะคะเขาก็จะส่งตลอดทุกระยะการที่เราทำธุรกรรมกับเขานะคะเพื่อนๆ อย่างของยายแรมกำลังกรอกเพิ่มเพิ่มบัญชีใหม่หรือว่าเปลี่ยนธนาคารเข้าไปเพื่อที่จะรับเงินจาก Google Adsens นะคะ หรือว่าเงินของ YouTube นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็เลยได้ให้แฟนนะคะ เพิ่มบัญชีใหม่เข้าไป แต่แต่ปัญหาของยายแรมก็คือวันนี้ค่ะ อ่า Google Adsens นะคะ หรือว่า Google Payment นะคะ ส่งอีเมลมาให้ยายแรมค่ะเพื่อนๆ บอกว่า <laughs> บอกว่าชื่อแล้วก็บัญชีเอออ่า มันไม่ matching กันค่ะเพื่อนๆ ก็คือแบบว่าชื่อชื่อจันแรมเนื้ออ่อนก็ถูกกันค่ะ แต่แต่แต่ account อ่า number นี่ค่ะเพื่อนๆ มันไม่ถูก เพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ อ่า เพราะว่า กรอกตัวเลขอ่าอ่า account number นี่ค่ะ ผิดไปหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ชีวิตของยายแรมนะคะ มีแต่อุปสรรคค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เมียฝรั่งมาอยากทำ YouTube นะคะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดค่ะ มัน มัน มันไม่ perfect ไปทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่จะรับเงินจาก Google Adsens แล้วแล้วนะคะ แล้วก็กว่าจะผ่าน tax กว่าจะมาใส่บัญชีใหม่ของตัวเอง กว่าจะเพิ่มบัญชีใหม่ของตัวเอง คือแบบว่าชีวิตของยายแรมนี่นะคะ ติดขัดไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ก็คือแบบว่า Google Payment นะคะก็ส่งอีเมลมาบอกยายแรมบอกว่าชื่อและอ่า account number ของคุณมันไม่ matching กันก็คือมันไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ยายแรมก็เลยต้องไปดูที่อ่าที่แฟ้มนะคะ ที่แฟ้มที่ยายแรมไปเปิดอ่าแฟน แฟนสามีฝรั่งไปทำงานค่ะเพื่อนๆยายแรมก็เลยไปเปิดดูอ่า ว่าเลขที่บัญชีของฉันคืออะไรทำไมทำไมอ่า Google Payment บอกว่าเลขที่บัญชีไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ให้คุณไป checking ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆยายแรมก็เลยไปเปิดแฟ้ม แฟ้มที่ธนาคารนะ Bank of America นะคะ ที่มาให้ยายแรมบอกว่าอ่ามีมีอะไรมั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือรายจ่ายแต่ละเดือนอ่าคุณจะจ่ายเท่าไหร่เขาจะมีรายละเอียดให้เรานะคะ ว่าเราไปเปิดบัญชี เราก็มีข้อข้อมูลในในแฟ้มนั้นนะคะเพื่อนๆยายแรมก็ไปเปิดค่ะเพื่อนๆทีนี้ก็มาดูเลขที่บัญชีค่ะ ที่สามีฝรั่งกรอกก็ไปให้ค่ะเพื่อนๆผิดตัวเดียวค่ะเพื่อนๆอ่าเลขที่บัญชีของยายแรมนะคะ เป็นเลขสองค่ะเพื่อนๆอ่า อ่าสุดท้ายนั่นก็คือหกศูนย์สองค่ะเพื่อนๆแต่สามีฝรั่งของยายแรมใส่ไปหกศูนย์สามค่ะเพื่อนๆดูสิอุปสรรคของยายแรมค่ะเพื่อนๆทีนี้ยายแรมก็เลยต้องใส่ เลขที่บัญชีใหม่เข้าไปนะคะ ก็คือเป็นหกศูนย์สองค่ะเพื่อนๆก็คือเลขท้ายเลขที่บัญชีของยายแรมนะคะยายแรมไม่ได้ใบ้หมวหวยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเอาสาระดีๆมาแบ่งปันนะคะถ้าใครอยู่ในขั้นตอนที่จะรับรายได้จาก YouTube หรือว่าใครจะมีปัญหาเกี่ยวกับ Google Adsens เลยค่ะหรือว่า Google Payment นะคะเพื่อนๆสามารถถามยายแรมได้เลยนะคะเพราะว่ายายแรมมีประสบการณ์นะคะคือแบบว่าอุปสรรคของยายแรมมันเยอะมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ อ่าแท็กไม่ผ่านบ้างติดขัดอะไรบ้างใส่ชื่อไม่ตรงกันเดี๋ยวก็ไปเปิดบัญชีใหม่ ก็ ใส่ไปไปกดไปกดช่องที่กรอกเลขที่บัญชีใหม่คืออุปสรรคของยายแรมมันเยอะมากค่ะวันนี้ล่าสุดยายแรมก็เลยอยากจะมาเล่ามาอยากอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะว่ากลัวที่จะได้จะทำธุรกรรมกับ Google Adsens เนี่ยนะคะเพื่อนๆมันยากมากๆค่ะถ้าใครไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะเพื่อนๆยายแรมงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ยายแรม เก่งแล้วค่ะคือรู้ทุกอย่างเพราะว่าอ่าเกิดเหตุการณ์กับตัวเองค่ะเลยเอามาเล่าหรือเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ต้องแก้ไขแบบนี้อะไรประมาณนี้ยายแรมก็รู้นะคะตอนนี้รู้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เพียงแค่อย่างเดียวที่ยายแรมยังไม่รู้ค่ะเพื่อนๆก็คือทำยังไงจะปังปังค่ะเพื่อนๆทำยังไงจะได้ปังปังปังกับเขาบ้างค่ะเพื่อนๆก็คือมีแค่อย่างเดียวนะคะ <laughs> อันนี้พูดว่าสนุกเฮฮาเนาะคะยายแรมก็เป็นคนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆชอบที่อะไรที่บอกเออพูดตรงๆนะคะพูดตรงๆแล้วก็อ่าสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆอ่าก็อยากจะปังปังปังเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะเพื่อนๆก็คือมีข้อเดียวนี่แหละค่ะไม่รู้ใครจะช่วยยายแรมได้ค่ะช่วยบอกทีค่ะทำยังไงให้ช่องยายแรมปังปังปังเพื่อนๆช่วยบอกยายแรมหน่อยนะคะ <laughs> ตอนนี้อ่าได้รับรายได้ได้รายจ่ายอะไรยายแรมรู้หมดแล้วค่ะเพราะยายแรมเคยผ่านปัญหามาทุกอย่างแล้วค่ะเพื่อนๆอ่าตอนนี้ยายแรมก็ได้กรอกบัญชีเข้าเข้าใหม่แล้วนะคะก็คืออ่ากรอกบัญชีก็คือเขาอ่าเขาเขาเขาบอกว่าเขากำลังอ่า ก็ก็คือไปเปลี่ยนจากหกศูนย์สามนะคะเป็นหกศูนย์สองค่ะเพราะเพราะเลขที่บัญชีของยายแรมลงท้ายด้วยหกศูนย์สองค่ะเพื่อนๆอันนี้คือยายแรมไปเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะก็รอแต่เมลนะคะว่าอ่า Google Payment เนี่ยเขาจะ อ่าเขาจะ confirm บัญชีเลขที่บัญชีของยายแรมไหมนะคะเพื่อนๆรอรออีกค่ะเพื่อนๆในในระหว่างที่ยายแรมกรอกใหม่นะคะคือก็ที่ที่ที่ใส่เลขที่บัญชีเข้าไปใหม่ก็คือให้อ่า Google Payment นะคะเพื่อนๆเขา checking ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆเขาเพิ่งส่งอีเมลมาให้ยายแรมวันนี้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าชื่อแล้วก็บัญชีไม่ matching กันค่ะเพื่อนๆก็คือสรุปก็คือยายแรมใส่เลขที่บัญชีผิดนั่นเองค่ะโอ้ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆสามีฝรั่งค่ะโอ้ย กลัวเขาว่าค่ะเพื่อนๆรอบหน้าจะใช้เขาไม่ได้ค่ะเพื่อนๆถ้าถ้าอยากไม่จับว่าใครนะคะเพื่อนให้เพื่อนๆทำเองดีกว่าค่ะเดี๋ยวก็ไปโทษคนนู้นคนนี้ทำไม่ถูกคนนู้นบอกมาไม่ถูกให้เพื่อนๆนะคะลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะเหมือนยายแรมค่ะเพื่อนๆวันนี้ลองผิดลองถูกก็เลยลองใส่เลขที่บัญชีใหม่เข้าไปเองเลยค่ะมันก็จะมี step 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 ให้เรานะคะว่าเราควรจะมันจะเป็นขั้นตอนนะคะ มันจะเป็นขั้นตอนในการใส่เลขที่บัญชีใหม่เป็นยังไงนะคะอย่างนี้ยายแรมก็เลยเอามาแชร์หรือว่าเอาสาระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็คือไม่รู้ยายแรมจะมีปัญหารอบต่อไปอีกไหมคะรอรอรอชมคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวยายแรมมีอะไรยายแรมก็จะ บอกเพื่อนๆทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่ายายแรมก็อยากให้เพื่อนๆที่ทำ YouTube ใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะรับรายได้จาก YouTube หรือว่าใครจะมีปัญหากับ Google AdSense นะคะยายแรมก็ให้คำปรึกษาได้ค่ะเพราะว่ายายแรมผ่านมาหมดแล้วค่ะตอนนี้คือ step ทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วค่ะอ๋ออีกอีกข้อหนึ่งนะคะอ่าเพื่อนๆอาจจะฝากถามมาบอกบอกว่าถ้าเราใส่เลขที่บัญชีแล้วสมมติว่าเงินเกินหนึ่งร้อยเหรียญแล้วทำอะไรต่อหรือเปล่าอันนี้คือไม่ต้องไปทำอะไรนะคะเพื่อนๆรอ Google AdSense นะคะโอนเงินเข้าบัญชีแล้วเขาก็จะส่งเมลมาให้นะคะพอพอเราเราได้รับเมลนะคะเขาก็จะจะบอกว่า อ่า Google AdSense ส่งเงินให้คุณไปแล้วให้คุณถ้าคุณยังไม่ได้รับเงิน จาก Google Adsens ให้คุณติดต่อธนาคารนะคะเพื่อนๆแต่เราก็ไม่ได้ไปติดไปติดต่อธนาคารนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เงินเข้าไม่เกินสองวันค่ะเขาบอกว่า ห้าวันถ้าเงินไม่เข้าบัญชีนะคะ ให้ไปติดต่อธนาคารนะคะของยายแรมเพียงแค่สองวันนะคะเพื่อนๆเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองค่ะเงินก็เข้าบัญชีแล้วค่ะไม่ต้องไปทำอะไรครับเพียงแค่คุณกรอกเลขที่บัญชีให้มันถูกต้องตาม บัญชีของคุณนะคะก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ confirm ค่ะรับเงินจาก YouTube แน่นอนค่ะเอาวันนี้เดี๋ยวคลิปจะจะจะยาวเกินไปค่ะเพื่อนๆถ้าพูดอ่าถ้าถ้าพูดเกี่ยวอ่าถ้าถ้าทำคลิปเกี่ยวกับพูดนะคะยายแรมชอบไหลไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าสนุกในการพูดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆวันนี้ยายแรมก็มาบอกสาระดีๆหรือว่ามามาแบ่งปัน สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะที่ใครที่จะได้รับรายได้เพิ่มหรือว่าหรือใครที่กำลังจะรับรายได้จาก YouTube นะคะหรือว่า Google Adsens นั่นเองนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายแรมก็เลย มาบอกสาระดีๆหรือว่ามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะก็คือปัญหาของยายแรมคือวันนี้ก็คือยายแรมเพิ่มบัญชีใหม่เข้าไปแล้วก็เพิ่ม เพิ่มธนาคารใหม่เข้าไปแต่ด้านไปปิดใส่บัญชีผิดค่ะเพื่อนๆเขาก็เลยต้องให้ยายแรมใส่เข้าไปอีกใหม่ค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายแรมจะมาบอกเพื่อนอีกนะคะเพราะว่ายายแรมใส่เลขที่บัญชีใหม่เข้าไปแล้วค่ะ Google Payment เขาจะส่งอีเมลมาให้ยายแรมอย่างไงนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยายแรมด้วยค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.